ซื้อเอาให้โอ้ อู้นะ อู้ อู้ ซื้อให้ ซื้ออู้เลย มันเป็นไง
ที่ถือเข้าไปพร้อมติบข้าวนะ ชอบถ้วยกุ้งนะ
200
เบ้ตาหลายบ่ อันนั้นก็หลาย
สาม
มือจนเปื่อย บอกเขาสู่ถุงมือมาไว้เดี๋ยว
จะมีอันเบิดงานนี้เอาเว้ยมื้อใดบัด รอดเลยดิ พระอะไรมาว่า 17 18 หรอวะ 17 ห่อข้าวต้มบ่ มีหยัง ยาคูเทศบ่ ยาคูเทศบ่
ยาคูเทศ แต่ว่าจะตอนเช้าหรือตอนบ่ายนี่แหละ ว่างนี่แหละ ตอนบ่าย จะครบลูก ตามคุณแล้ว ทันอยู่ ตากูเลย กด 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 มันสิพอดีอ่อน อันนั้นอันนี้ จักไปจังอยู่ที่ใด อะไรอยู่ที่ใดหั่นนะ มันสิบ่ได้ฟังเทศน์มื้อนี้ ตากูได้ ตากูได้ ถ้าได้เห็นโหแล้ว
มันข้ามน้อยหน่อย
ทีนี้แต่มันบ่เบะเนาะตัวเองเนาะ จะอุดรูดอยู่แท้นะ
แม่เนาะ ค่ะคือกัน
เออ เดี๋ยวเขาล้นจับของมัน
ก็เลิกกับตัวโน้ยบุเบ้
โว้ย ดูแล้วเลยเฮ้ย คือกับลำโพงนะ
มีลำโพงอยู่บ่ เขาบ่ได้นั้นบ่ มันจัดได้อยู่บ่
ลำโพงในบ้านนี่แหละ คนในบ้านนี่แหละ
บ่ว่าเพิ่นจัดได้ มีลำโพงอาหารอยู่บ่
นี่แหละ ลำโพงอยู่วะ
โยม บ้านโพนสว่างเห็นจัดงานเปิดเพลงคู่มื้อเท่านั้นเลย
เออ เขาเห็นอันไทบ้านอันโพสต์ลงอยู่
มีงานอยู่แล้วเขาคือจัดได้สะ ทางเฮาก็จัดบ่ได้
ผู้ใหญ่บ่จัด
จ้ะ
อยู่ที่ผู้นำบ่
โควิดมานำเสียง
เพราะว่าบ้านโพนสว่างมันมีแจกมีนั่นคู่มื้อได้ เออ มีอดีตเด้ เขางานแจกได้ประกาศของโกงอยู่นะ สิแล้วง่ายอยู่บ่พี่น้อง นี่เบิ่งแน่ นี่ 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 หลายแท้ๆ แม่นตึง เจ๊นะ
โตมาตามหลายปานนี้ เพิ่นเอาออกหมดผู้ใน จักแม่นจักในอ่ะเดี๋ยวนี้
เออ เจ๊นะ ผู้ใน หน่วยหนึ่งมีจักใน เบิ่งแน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 10 ใน
ตะกูด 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 เบิ่งได้แล้วแม่งามนั่น งามแท้ๆ ตากับนางเอ้ย ตากับนางงามเอ้ย
คนงามเนาะ
ผู้ใดไปไหนจากน้ำดอก จากผู้โทษบ่ครับ
ถูกนะ แม่จ้อย
ถูกแล้ว โอ้ วันหยุด วันนี้วันอาทิตย์
โอ้ย เดี๋ยวหลายคนเป็นภาษาจนเองเนาะ
เออ ได้เลย
คือสิงกต่อไปหาอยู่ที่ใดพอดี แล้วบอกอีกูอยู่ว่าให้สิลงมา ถ้ามันวางบ่ได้มันลงมา
เอาคนบอก
กลางคืนก็เร็วละ มันบ่ขี้เหล้ามาเฮ็ดกิน มาแล้ว
บุ้มบุ้มเบิ่งแม่เถอะ
เดี๋ยวใส่น้ำตาลแน่ เช็ดละ บ่หายกับบ่ยาได้ที่ห้องได้ซื้อห้องได้ซื้อเอา
ลูกได้อยู่บ่สิเบิ่งหาใจตัวนอน
ไปเยี่ยมมันก็หา
มันจะไปเยี่ยม
อีพ่อนะ
ไปแล้วหรือเปล่า
ไปที่ไหนแล้ว เจ้าก็เข้ามานอนในเฮือนแล้วบ่ เดี๋ยวอีพ่อไปที่ไหนแล้ว โอ้ โอ้ ไปเรื่องงาเว้ย งาเว้ย
น้ำมันนี่ก็มีแต่เมาก็เมา ยาก